ฝรั่งหลายๆคนไม่เคยมา สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีอีกแล้วนะคะ แล้วก็คาดว่าจะเป็นอีกแค่วันสุดท้ายที่อากาศจะดีนะคะ เพราะหลังจากนั้นอาจจะมืดครึ้มหรือฝนตกได้นะคะ วันนี้นะคะเราก็เลยจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูสะพานหินนะคะ ครั้งแรกที่เรามาแคมปิ้งที่ Locarno นะคะ เราเคยพาไปแล้วเนาะครั้งหนึ่งแต่วันนี้นะคะ เราก็จะไปอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าไม่รู้จะไปไหนนะคะ ก็ วันนี้นะคะเราจะไปสะพานหินแล้วก็จะกินหมูกระทะกันนะคะ ยังไงก็ติดตามด้วยนะคะ สะพานหินที่นี่นะคะ คือแบบว่าถ้าใครมาที่นี่นะจะต้องไปนะคะ ไปเที่ยวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึง Lavertezzo แล้วนะคะ แต่ว่าเราจะต้องหาที่จอดรถนะคะ เป็นอะไรที่แบบรอนานมากๆ เพราะว่ายิ่งวันอากาศดีๆอย่างนี้นะคะ คน เขาก็จะมาถ่ายรูปนะคะ สวยมาก เดี๋ยวพาไปดูนะคะ <laughs> สวยมาก เพื่อนๆเห็นบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามไหมคะ สวยมาก ดูสิ คือแบบ รถไปได้ไงอะรถไปไม่ได้นะคะ ต้องเดินอย่างเดียวนะคะ สวยมากนะคะนี่นะคะ ดูมันเป็นธารน้ำที่ไหลมา น้ำเขาใสมากนะคะ มีคนตกปลาด้วย บ้านน่ารักมากเลยนะคะ ดูสิ บ้านที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่นะคะ จะทำจากหินทั้งนั้นเลยนะคะ นี่นะคะ มาถึงแล้วนะคะ สะพานหินที่ Lavertezzo นะคะ ช่วงหน้าร้อนนะคะ เขาก็จะมีนะคะ พวกแบบ นักกีฬาเนาะหรือวัยรุ่นนะคะ เขาจะมากระโดดน้ำกันนะคะ ที่สะพานแห่งนี้เนาะ ถ้าใครอยากดูคลิปเก่านะคะ เรามีนะคะเดี๋ยวเราจะแนบลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ หมู่บ้านเขาสวยมากนะคะ มันเป็นธารน้ำที่แบบ ใสมาก คนเขาก็จะมานี่นั่งปิกนิกกันนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปชมบรรยากาศกันดีกว่านะคะ นี่นะคะ วิวก็จะสวยอย่างนี้เลยนะ ครั้งนี้อากาศยังเย็นอยู่นะคะ คนก็เลยไม่มีคนมากระโดดน้ำนะ <laughs> นี่นะคะสะพานหินค่ะ Lavertezzo นะคะ สวยมาก คนเขาก็มานั่งปิกนิกเนาะมานั่งชมธรรมชาตินะคะ น้ำจะบอกว่าน้ำเย็นมากเด้อ มันเป็นธารน้ำไหลลงไปสวยมากเลย เพื่อนๆสามารถเดินตามสายน้ำนะคะ เดินไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็แถวนี้นะคะเขาก็จะมีแบบร้านอาหารนะคะ เป็นระเบียงให้เพื่อนๆได้นั่งชมวิวด้วยนะคะ วันนี้อากาศเย็นนะคะ แต่แดดดีมาก ไปหาอะไรกินกันดีกว่าปะ
ค่ะหลังจากที่เราได้ชม
ไปตัก
บรรยากาศธรรมชาติเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมพลังก่อนนะคะ ก่อนกลับไปที่แคมป์นะคะ เพื่อที่จะไปกินหมูกระทะนะคะ ส่วนตอนนี้นะคะ ดิฉันก็ขอ enjoy กับวิวข้างทางก่อนนะคะทุกคน
มาค่ะ กินหมูกระทะ มาค่ะทุกคน มากินหมูกระทะกันชีสค่ะ ไม่กินผักตัดกำลังค่ะ <laughs> ชีสค่ะ มันเลิศมากเลยอ่ะ วายฉันโทรศัพท์ ผักนะคะ ผักก็จะเป็นผักที่แบบว่าเหลือจากการเอาทำลาบนะคะ เพราะว่ามันหลายวันแล้ว กินตามมีตามเกิดนะคะ ทุกๆคน แต่ฉันว่าเพื่อนบ้านจะต้องมองฉันแน่เลยค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ไม่รู้จักใครนะคะ ทุกคนที่นี่เขาก็ทำบาร์บีคิวกันนะคะ ชีวิตเหมือนคนบ้านะคะ นั่งพูดหน้ากล้องคนเดียวเนี่ย เห็นแดดๆอย่างนี้ก็ อากาศเย็นนะจ๊ะ สามีไม่กินด้วยนะคะ วันนี้นางลื่นล้มค่ะ ตอนที่ไปดู สะพานหินมานะคะ ที่ Lavertezzo นะคะ ฝรั่งหลายๆคนไม่เคยเห็นนะคะ เขาก็จะมอง <laughs> ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการพาเพื่อนๆเที่ยววันนี้แล้วก็พามากินหมูกระทะใน บรรยากาศแคมปิ้งที่นี่นะคะถึงแม้ว่าจะกินคนเดียวแต่ว่าเราก็ฟินค่ะไม่แคร์สายตาประชาชีใดๆทั้งสิ้นนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเนาะจะชอบก็ ฝากกดไลค์นะคะแล้วก็ติดตามกันนะคะจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปต่อไปนะคะว่าครั้งหน้านะคะจะพาไปเที่ยวไหนบ้างนะคะจะยกเตาหมูกระทะไปกินที่ไหนบ้างนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วนะคะ ไปกินหมูกระทะก่อนนะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย ชุดค่ะ